สวัสดีครับ ท่าน ประชาชนเจ้าของประเทศ เจ้าของอำนาจ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งมวลมหาประชาชนทุกท่านครับ วันนี้ ผมได้พบกับมวลมหาประชาชน ที่ ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พบในวันที่ 8 ธันวาคม8 มกราในช่วงวันที่ 8 แล้วหลังจากนั้นวันที่ 21 ท่านก็มากันอย่างนี้นะครับก่อนวันที่เราจะไปปราบรัฐบาลกบฏกันใช่ไหมครับ ท่านประชาชนครับ มีคำถามว่า อำนาจของมวลมหาประชาชน ในฐานะเป็นเจ้าของประเทศ ในฐานะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั้น จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้หรือไม่ ผมขอเรียนครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้แน่นอนครับ แล้วจะเห็นตั้งแต่วันที่ 13 คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับขอเสียงประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ด้วยครับ มีคำถามครับ ชัยชนะของมวลมหาประชาชน ที่สำคัญมีอะไรบ้าง ประเทศชาติจะได้ประโยชน์ อะไรจากที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ออกมาเป็นมวลมหาประชาชนอย่างนี้ เราขอตอบใช่ไหมครับผมตอบแทนท่านมวลมหาประชาชนเลย ประเทศชาติ จะต้องได้แต่สิ่งที่ดี เพื่อลูกเพื่อหลานของเรา จะได้เป็นเสรีชนไปตลอดใช่ไหม เราต้องไล่อุปสรรคตัวสาเหตุสำคัญที่สุด สิ่งนั้นก็คือระบอบทักษิณใช่ไหมครับ ต้องไล่ออกไปใช่ไหม พวกนี้เป็นวันตัดสินใช่ไหม ท่านประชาชน ที่นี่ในคืนนี้ เป็นคืนสำคัญที่สุด เป็นการเตรียม พลังแห่งมวลมหาประชาชน ซึ่ง ทั้งอยู่ที่นี่ แล้วรับชมอยู่ผ่านทางทีวี ที่ คืนนี้จะนอน ไม่หัวค่ำแต่ก็จะตื่นมาร่วมกับพวกเราเป็นล้านล้านใช่ไหมครับ ผมเรียนว่า วันพรุ่งนี้นั้น เรากำลังไปทำหน้าที่ เป็นตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คือระบอบประชาธิปไตย ที่ ไปมีส่วนร่วมโดยตรง ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านตัวแทนเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์มันเรียกเอาเรียกเอาให้ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเท่านั้นท่านไม่เอาใช่ไหม ก็ไอประชาธิปไตยแบบไปหย่อนบัตรเลือกตั้ง มันจะเป็นการแสดงออกสักเท่าไหร่ ออกจากบ้านก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว หย่อนบัตรไปเพียง4 วินาทีเท่านั้น พวกนั้น เขาจะมีจิตสำนึก เหมือนกับพวกเราได้อย่างไรใช่ไหมครับ พวกเรามาชุมนุม ไม่ว่าไกลแสนไกลก็มาชุมนุม ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนก็มาชุมนุมไม่ว่าลำบากแค่ไหนก็มาชุมนุม ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็มาชุมนุมใช่ไหมครับ เรามาชุมนุมเพื่อใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าของประเทศ ท่านประชาชนที่นี่หนึ่งคน มี การมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตย มากกว่าพวกที่ไม่ทำอะไรเลยไปหย่อนบัตรเลือกตั้ง4 วินาทีเป็นร้อยร้อยคนเลยครับ1 ต่อ 100ใช่ไหม ดังนั้นผมขอเรียนว่า รัฐบาลทักษิณ ต้องการอย่างยิ่ง ที่ให้ไปสู่การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ การเลือกตั้งที่เอาคนซึ่งไม่ได้เหมือนผู้ตื่นรู้เหมือนมวลมหาประชาชนที่เป็นล้านๆพวกท่านต่างหาก เป็นประชาธิปไตย ที่เป็นหัวใจ ของประเทศ ที่จะมีความก้าวหน้าที่จะมีการเติบโต ที่จะมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม เขาต้องการประชาชนอย่างพวกท่านใช่ไหม พวกที่ คอยเรียกร้องให้เลือกตั้ง เพราะจะได้มีคนเอาเงินไปแจก เมื่อได้เงินแจกแล้วก็มาหย่อนหน้าหย่อนบัตรเลือกตั้งนั้น ไม่เรียกว่าประชาธิปไตยพวกนั้นเป็นพวกรับจ้างออกเสียง ไม่ได้มีศักดิ์มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีเท่ากับเราใช่ไหม ดังนั้น เราเห็นว่าการเลือกตั้งเกิดไปในขณะนี้ มันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศ เราจึงต้องการให้ ปฏิรูปก่อน ใช่ไม่ใช่ปฏิรูปประเทศก่อนใช่ไม่ใช่ครับขอเสียงด้วยครับ ปฏิรูปอันแรก ที่แก้ไขปัญหา ก็คือไอ้ระบอบทักษิณใช่ไหมครับที่เราต้องมาเพราะระบอบทักษิณใช่ไหมต้องปฏิรูปใช่ไหมระบอบทักษิณปฏิรูปให้ออกไป อันที่สอง ต้องปฏิรูปการเลือกตั้งใช่ไหม การเลือกตั้ง ที่มีแต่การทุจริตขายเสียง เป็นการเลือกตั้งที่ทุจริต ซึ่ง เป็นเราพวกเราก็รู้กันอยู่หมดแล้วใช่ไหมครับว่าการเลือกตั้งทุจริตนั้น เป็นที่กำเนิด ให้มีการทุจริตทุกอย่างที่ตามมา มาจากการทุจริตการเลือกตั้งใช่ไม่ใช่ เมื่อทุจริตเลือกตั้งเข้ามาได้ เขาก็ทุจริตทำโครงการฉ้อราษฎร์บังหลวง ทุจริต เรื่องงานซื้อขายตำแหน่ง ทุจริตทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นมาตลอดจนกระทั่งไม่สิ้นสุดเพราะต้นเหตุมาจากทุจริตการเลือกตั้งใช่ไม่ใช่ครับ แล้วมันยังจะดันหน้าไปทุจริตเลือกตั้งเพื่อที่จะทุจริตต่อไปเรายอมไม่ยอม ดังนั้นท่านประชาชนครับ ท่านไม่ยอม ท่านจึงมาวันนี้ แล้วท่านก็จะไปวันพรุ่งนี้ วันที่ 13 มกรา ไป ใช้อำนาจของปวงชนชาวไทยที่ทุกท่านมีอยู่แต่ท่านรวมกันเป็นหลายหลายล้านคน ผมขอเรียนครับ ขาดแม้แต่ท่านเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมท่านจะไปใช่ไหม ไปจนกว่าชนะใช่ไหมครับ ท่านต้องไปเพื่อชี้ชะตาคนคนหนึ่งด้วย ผมเรียนเลยครับ ท่านจะเห็นนายธาริต เพ็งดิต ได้รับชะตากรรม ที่ อย่างที่พวกเราอยากจะเห็น คนอย่างนี้ มันเป็นคนที่จะต้องถูกปฏิรูปออกไปใช่ไหมครับ ธาริตข่มขู่ท่านประชาชน ธาริตทำทุกอย่าง กรรมกำลังได้รับแล้วสำหรับธาริตโห่ให้ธาริตหน่อยครับ นอกจากนั้น อีกคนหนึ่ง เป็นผู้อำนวยการสอสอ ออกมา ออกคำสั่ง ให้ท่านประชาชนอย่าไปชุมนุมนะครับ ถ้าท่านไปชุมนุม ท่านจะมีความผิด ผู้อำนวยการสอชคนนั้น ซึ่งมันสั่งมาได้อย่างไร ทั้งที่เมื่อปี 53 ผมเคยเรียนไปแล้ว คนขนาดบ้าขนาดดูดเลือดตัวเองเอามาเทใส่หน้าทำเนียบ ขอให้ท่านโห่ให้เขาหน่อยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลไอ้ปึ้งครับออกคำสั่งครับเย็นนี้ ท่านโห่ให้มันอีกครั้งสิครับ บอกมันมันยิ่งห้ามเรายิ่งไปใช่ไหม แล้วก็ ผมขอชื่นชม ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่เป็นปลัดกระทรวงคนแรก ออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปประเทศก่อนมีการเลือกตั้ง และเรียกร้องให้รัฐบาลนั้น จะต้องลาออกไปก่อนเพื่อให้มีทางออกของประเทศไทย ผมคิดว่าท่านปลัดท่านนี้ มีหัวจิตหัวใจเหมือนเรา แล้วก็เชื่อว่ามีปลัดกระทรวงอีกหลายกระทรวงกำลังชมอยู่ตอนนี้ถ้าท่านส่งเสียงให้กำลังใจปลัดสาธารณสุขเชื่อว่าอีกปลัดหลายกระทรวงมาแน่ขอเสียงให้กำลังใจกับปลัดสาธารณสุขด้วยครับ เขย่า โทษให้กำลังใจอย่างนี้เป็นการเขย่าขวัญไอ้พวกที่จะสอบปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือยิ่งลักษณ์ จะสอบปลัดสาธารณสุขท่านโห่ให้ยิ่งลักษณ์อีกครั้งครับ มันจะสอบได้ยังไงตอนนี้อยู่ช่วง ยุบสภา มันไม่มีอำนาจที่จะไปโยกย้ายเขาครับ มันโยกย้ายไม่ได้มันก็สอบเขาไม่ได้มันก็ขู่หลอกๆนั่นแหละครับ ดังนั้นโห่ให้เขาอีกครั้งสำหรับไอ้คนที่ทำอะไรไม่ได้กำลังจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่เหลือแล้วตั้งแต่นี้ไป ครับก็ ผมคิดว่าในวันที่ 13 มกราคม จะไปพบกับพวกท่านและผมเชื่อว่าทุกท่านที่นี่ ทุกท่านที่ชม ทีวีอยู่ทั้งประเทศ มารวมกันสร้างอนาคตของประเทศ สร้างประโยชน์ให้กับลูกๆหลานๆให้สมกับเขาจะเรียกพวกเราว่า เรานักสู้แห่งมวลมหาประชาชนใช่ไหมครับ และ ในฐานะของนักสู้ของพระเจ้าแผ่นดินด้วย ขอเสียงอีกครั้งครับ ครับ ก็ ขอทุกท่าน รวมน้ำใจเป็นรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันครับ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญครับขอบคุณครับพบกันพรุ่งนี้ครับ